เราไปจอดรองั้นไงถ้าเคลื่อนทีละหน่อยไอ้เหี้ยคนเยอะไปสี่สิบคนอ่ะอย่างน้อยมีที่อยู่ก็ยังดี airdrop ปะล่ะ
เราด้วยเราด้วย วายนอนเราด้วยไปไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยสุดท็อปนะไอ้สัส
airdrop airdrop ปะล่ะ
เอามาเอามาเป็นล่อเป้ามาดิ เห็นมีคนลงนะ
อยู่วงเหรอวะ
ไอ้เหี้ยนั่นโดดลงมาอย่างเร็วเลย
airdrop ปะล่ะ
เจอคนในบ้านอ่ะ
ไม่น่ามีนะ
ปกติมันอยู่ได้ทุกที่แหละ
แต่บ้าน ตรงนู้นน่ะมี ตรงเอ้ยรถหลัง
เขาพานไอ้เหี้ย
รถข้างหลังรถข้างหลังอันนี้นี่เอาดิ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยผ่านไปแล้วเนินนี่สัตว์
มันไปเอาไอ้ดอก
ไปหาเพื่อน
ใช่มันไปเอา airdrop มันไปแย่ง airdrop นั่นแต่มีใครยิงผู้ flare ด้วย
ตรงนี้มีตี้ ตรงนี้มีตี้อ่ะรถมีรถมีรถเออครับ
ไปเล่นทำ ไปเล่นทำโง่นี่ป่ะทำโง่ใกล้ๆเราเนี่ย
ต้องเก็บ
บึ้มนะ
ฉันอยากได้ไหม บ้านนี้ไม่เขียมึงเข้ามาแล้วใช่ปะพวกมึง
เอาเอารถมาจอดในวงหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เขามึงเอารถรถกูไปดิ
เฮ้ยกูเจอคนแล้ว นี่นี่จอดตรงนี้ มาน้ำเงิน
แม่งยิงแม่นยิบหาย
ท็อปลงว่าเอารถไปรับ ระวังน็อกนะมึง
เออพี่จะน็อกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โคตรแม่นเลย
หลังหินนี้หลังหินนี้
เอ๊ะ นี่
วิ่งซ้ายไปแล้ววิ่งซ้ายไปแล้ว
หลังหินหลังหินมีสองตัวนะข้างในทั้งคู่ เอ้ยวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งสามตัว ตัวนึงหลังรถมันวิ่งไปรถมันวิ่งไปรถ
ยิงรถมันได้ปะ
เอ้ยมีตัววิ่งอ่ะ
น็อกหนึ่งในรถน็อก
ยิงล้อได้ปะยิงล้อมันได้ปะ เหยียบทั้งตี ช้าไหมช้าไหมเข้าไปกับกูป่ะ
เฮ้ย
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
ไอ้เหี้ย
ต้องเข้าวงต้องเข้าวง
ขับมาขับขึ้นรถไอ้เหี้ย
ไป ชาร์จมันเลยปะล่ะ
เข้าวงดีกว่า
คุณรีบมา
ชาร์จแม่
สามสิบ
คุณรีบมา
งเลยได้ปะล่ะ
วิไม่ทัน
ขึ้นเนินดีกว่าอย่าเลยอย่า
เออว่ะ ปล่อยแม่งนะ
อ้อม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 หลัง
ปล่อยเป็นโตปล่อยเป็นโต
อ้อมอ้อมบน
ให้มันนำ
เออไปหาที่เล่น
อ้อมบน
ไปไหนพาเพื่อนไปดิ
ดีกว่า
อ้อม
ไม่ไม่รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นเดี๋ยวให้น้ำกูให้มึงจอดไอ้เเนี่ย
นี่ไง
ให้ให้มันเติบโตหน่อย
ใช่แล้วรอมันมากัดเรา
มันก็ตายแล้วตรงนั้นมีสองตรงนั้นมีสองตีตีในเมือง
อืม
โอ้โหวงแม่ง
เฮ้ยข้างในมีคนปะวะ อ๋อไม่ไม่เออมีว่ะ
ใช่
ไอ้โกน อย่าโลกไอ้โกน
อย่าพูด
ก็อย่าโลก ไอ้โกนอย่าโลก
อย่าพูดดีพูดทำเหี้ยอะไรอย่าเลิกอย่าเลิก
มีคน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 
จอดจอดจอดสู้มัน ไม่ได้หรอก
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตรงนู้นยิงตรงนู้นยิง
เอ๊ะ
ขบวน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 บนเนินยิง
ตรงนู้นยิงตรงนู้นยิง
มีคนอีกข้างบนข้างบนมีคนข้างบนอีก
ไม่รู้แหละกูโลกแล้วกูเข้ากูลงก่อน
ตรงนู้นยิงตรงนู้นยิงมากูมากูสโมกมาสโมกเล่น
มีคนมีคนหิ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 น
มาดิมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยแตก เฮ้ย
เอากูแตก
หลังมาหลังมา
mark แล้ว mark แล้ว เอ้ยกู smoke ไว้ชุบได้นะ
กูสโมกไว้กูสโมกไว้ใจเย็นใจเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บ
ชุบได้ชุบได้หมดละเดี๋ยวหมด ใครปาระเบิดวงมาวะ
อุ้ยมันระเบิดวง
มัน
พี่ปัง
มาไปกิน
กูไปชุบกูไปชุบไปลี่กู
น็อกน็อกน็อก
แตะแตะแตะ
น็อกน็อกน็อก
ชุบเลยหน่อยเอ้า
ดีตาย
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ก่อน
มึงไม่ทันเลยที่มันเข้ามันเข้า
ไอ้เหี้ยก่อนไม่มายอมชุบกูไอ้เหี้ย
มันเข้าวงตายยังพี่
อ๋อมันปาระเบิดวง
มันปาระเบิดวง
ตายตายตาย
ตาย
ไอ้นี่เราระเบิดวงไม่ใช่กูไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปไอ้คอปมึงเห็นหมากูป่ะมึงเข้ามึงออกไปดูดิมันไปยังมันอยู่หลังเนินอ่ะน่าจะเดินมา
จะ จับตุลาวิท จะไม่ให้ไม่ให้กูไปอ่ะ <laughs>
สวยไอ้เหี้ย
ต่อตายแล้วเพียงกอฆ่าตายแล้ว
ตายตายตัวนี้ตาย
เก็บบูชิปลี่ไปดิเผื่อทำอะไรได้
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เผื่อเจอมือถือใครแม่งกดนี่เลย
นี่ยังมีนี้หน่อยเออเอาไปเลย
ไอ้ลี่โดนระเบิดวงมันด้วย
ไอ้ชิ้นเนี่ยไม่ยอมไปชุบกูไอ้เหี้ยตั้งนาน
ไอ้เหี้ยกูผิดอีก
กูโดนตัวหน้ายิง
กูสา กูสาปาสโมกทิ้งไว้
เออไม่เป็นไรน่าเอาใหม่
เอาน้ำไปเยอะเฮ้ยระเบิด ขอระเบิดมือ
เดี๋ยวดูมาร์คนู่นก่อน
เอาสตันนะพี่ผมมีสตันสองลูกอ่ะ
พี่อยากได้ระเบิดมือมากกว่า
เออไม่มีเลย
มีรถถังด้วยว่ะ มาร์คน้ำเงินอะ ที่จุดเรามันจุดหน้าเล่นสุดแล้วเนี่ย
เรายังอยู่ในวงอยู่ใช่ไหม
เก็บสโมกเยอะๆเถอะ
เออเราอยู่ในนี้ดีกว่าวะอยู่ใน
วงพี่วง
อ้าว
ลานยิงปืนดีกว่า
ระวังแค่ข้างหลังอะ
ระวังฝั่งนู้นอะเนินนู้นอะ
เฮ้ยเฮ้ย ด้านขวานู่นน่ะริมกำแพงที่เรามาเหมือนมีคนเหมือนมีคนวิ่งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เช็คหลังก่อน
โอเคมันไม่มาเราแล้วมันไม่มาเราแล้วอย่างเงี้ย
ร้อยนัดว่ะไอ้เหี้ย
มันนะเว้ยร้อยนัดอ่ะแม่งยิงไม่ต้องหยุดอ่ะ ไอ้แค่รถถัง
เฮ้ยหลังหินเอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นเห็น mark เห็น mark ไอ้ไอ้ไอ้เขาปะ มันมีคนขับรถอยู่
เออ มันขับรถถัง
พี่เดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้แน่เลยวะ
มีซีโฟเปล่าวะ
ตายหมดตี้มันตายหมดตี้เหี้ยมันโดนใครไม่รู้ยิง
พี่ดูสับไอ้นี่ ที่ไหน
ตรงรถอ่ะ มันขับหนีไปแล้ว
ที่รถเหรอ
เออรถมันขับหนีไปแล้ว
ที่รถเหรอ
มันมันจะขี่นี่มานะมันจะขี่รถถังมาหาเรานะ
ใช่ใช่ใช่ รถถังรถถัง
พูดจริงปะมายัง
เออ มาแล้ว
ถึงยัง
ไกลแล้วฟังเสียงไว้ดิ
ถึงแล้ว
มาแล้วชิดมึงไงก่อน
กูมีบาตูก้า
เข้า
เอาปะ พี่ดอน
นี่ถ้าซีโฟแปะรถถังมันได้ปะวะ
โอ้เองยิงบาซูก้าใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่กล้ายิง
มันลงไม่ได้เว้ยมันมันขับขึ้นมาไม่ได้ไม่มีแรงขึ้น
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยระเบิดหมดอ้ออยากได้ระเบิดว่ะ
เออ มันหายไปไหนมันอยู่ริมเนี้ยใช่ไหมไม่ลงรถ
มันไม่ยอมลงเลยพี่อะ
เหี้ยถ้ามีซีโฟนะเมื่อกี้เราเก็บมาจากห้องลับอ่ะเหี้ยแปะข้างรถมันอ่ะ
เนอะ
เกมมีเกมไหมปะไม่รู้ไง
ยังไงก็ตาย
ไม่ทันแล้วดิ
มันลงไม่ได้เหรอ
ลงก็โดนยิงเออ
มันลงก็โดนเรายิง
เข้าเข้าเข้า
พี่ก็ปาระเบิดเลย
เนินนู้นเนินนู้นวิ่งอยู่ เนินนู้นวิ่งเนินนู้นวิ่ง
ก่อนดูไว้นะเดี๋ยวกูไล่หลังให้
ดูไหนดูไหน เนินนู้นวิ่งกับหลังเนินเนี้ยไอ้คอปอุ้ย ใจถึงแดง แต่กูไม่เห็นตัว
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปยิงตัวนอนไอ้เหี้ย
เออช่างแม่งไม่เป็นไร
เดี๋ยวตัวเดียวละ
อ่ะมีแอร์ดับว่ะ ตกตรงหน้าเลยว่ะพี่อังกอร์
เอาดิ
หมอให้ หมอให้พี่
หัวแตกดิรัด
อ๋อร้อยนัดว่ะ
แล้วได้กับอะไรพี่
ร้อยนัดกับกิริสูตรกับก่อสาม
ไปกี่ตัว ขอ
รถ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 ยังอยู่นะ
อ้าว รถมาว่ะ
ยิงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็แตก
พี่ระวังเนินฝั่ง
อืม
เนินข้างหลังอะ เนินเนี้ยเนินเนี้ย เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่งหลังรถหลังรถ
เออ ไอ้เหี้ยขับรถหนีไปแล้ว
เจ็บ
จะตายแล้วเหี้ย
ขออีกขออีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึง
อุ้ยไอ้เหี้ยผมโดนพี่ไอ้คอปไอ้คอปมาดิมาดิไอ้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 ตี้ไอ้ตี้นั้นอะ
ฮะ
ไอ้ตี้ที่ตี้รถอะ โดนๆเลยเพื่อน
คอปเตอร์มา พี่โคบอยู่
กดไว้นะ
ตี้รถตี้ใกล้นะตี้รถใกล้นะ
เออ พี่โคบอยู่
เข้าควันมาดิ
เข้าอยู่ ตี้รถใกล้มาก
วงวงอยู่กับเรานี่
ไม่ใช่วงมันใช่ไหมรถมันจะพังไง
มันเหลือสามตัวมันเหลือสามตัวตายไปแล้วตัวหนึ่ง น่าจะสองหนึ่ง
เนี่ยเมื่อกี้ปืนแม่งดีดเครียดเลย เดี๋ยวกูไปหาหมวกแผ่นแป๊บนึงไอ้ครับดูไว้นะ
ตายตายตาย
สองตัวเหลือสองตัว ไอ้เหี้ยวงเข้าที่โล่งด้วย มันแอบอยู่หลังหลังเนินนี่แหละเจอ
โอเคหิวยัง
กูก็ว่าละพี่เรียบร้อยพี่ ไอ้ครับกู แฟดไปนะระวังด้วย
กาไปแกนเนตสุ่มนะ
สมมติกูว่าเนินนู้นว่ะ
ต้องปาเลยพี่ไปอ่ะ อ๋อมันมันไอ้นี่แล้วมันยิงปืนระเบิดมาแล้ว
ฝั่งเนี้ย ผมยิงผมยิงผมยิง
อ้าว
แล้วพี่บอกให้เอาเลยพี่ไป มันเนตพี่เหรอ
เออ
มันอยู่ในรถเว้ย
มีคน
รถมันใกล้แตกแล้ว
นี่เราต้องหาพี่ไง เดี๋ยวตรงนั้นเอ้ย
ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว
มันลงมาพี่เขา
น็อกน็อกหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่ไอ้หมอเลยนะ
ตายเหี้ย อู้
ดีหยัดแม่รถจะระเบิดไง
มาหวะ
ยัง
ของแท
ยังรถออก้ รถยังรถถังวะ
รถมันก็จะแตก <laughs>
ไอ้ยาวอ่ะอยู่ถังไม่ออก
เฮ้ยติดไก่ยำๆเลย
ที่ไม่อยู่อ่ะเสียดาย
เออ เสียดายนะ
อยู่อยู่ชมความสำเร็จ
แต่ดูดิรถรถมันไอ้นี่ยังวะ
โคตรหาเลยเชีย
เออมันจะระเบิดแล้ว
เฮ้ย
เออ
มันไม่ยอมลงจากรถเลย
มันจะระเบิดแล้วแบบเดเวนนี่
เออรถใกล้ระเบิดแล้ว
มันรับ damage ได้ มันรับ damage ได้แค่ประมาณสองสามกระบอก
เดี๋ยวพี่พี่พี่เออเออไอ้คอมมึงขึ้นดิไอ้คอมมึงขึ้นดิดูอยากรู้ รถเยอะปะ ระเบิด
มันรับ damage ได้แค่ สองสามกระบอกก็หมดแล้ว รถเกาะมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นไงมันแค่กัน
เป็นเกาะ
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาหลบ
แม็กแม็กสุดท้ายพอดีตะกี้
แล้วอยู่
มันรอควันหายเว้ยเมื่อกี้แล้วมันจะยิงเพียงก็
<laughs> เออโชคดีที่
ที่ผมมาด้านหลัง
พี่เห็นมันก่อนนะ
โชคดีที่มันโชคดีที่มันที่มันลง
เออมันไม่รู้ไงมันไม่โชคดีมันไม่ไม่โปรไม่เห็นคนในสโมก
เออ